สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงสุธาภัทร์ นิลพัฒนากร จักษุแพทย์เชี่ยวชาญด้านโรคต้อหินค่ะ โรคต้อหินคือคำที่ใช้เรียกภาวะทางตาที่มีความดันลูกตาสูงค่ะ และไปกดการทำงานของตัวขั้วประสาทตาที่ทำให้เสื่อม จงส่งผลต่อการมองเห็นที่ลดลง แล้วก็ลานสายตาแคบลงค่ะ โรคต้อหินแบ่งเป็นสองชนิดค่ะ แบ่งเป็นโรคต้อหินมุมเปิด และโรคต้อหินมุมปิดค่ะ โรคต้อหินมุมเปิด คือโรคที่ไม่มีการอุดกั้นของทางเดินน้ำในลูกตา แต่เกิดจากการที่มีทางระบายน้ำของเราเนี่ยเสื่อมลงค่ะ ส่งผลให้ความดันตาของเราสูงขึ้น ไปกดการทำงานของขั้วประสาทตาทำให้เกิดการมองเห็นที่ลดลงค่ะ เป็นโรคที่มีการอุดกั้นของทางเดินน้ำในลูกตาค่ะ ส่วนต้อหินมุมปิดเรายังแบ่งออกได้เป็นของต้อหินมุมปิดเฉียบพลันและโรคต้อหินมุมปิดเรื้อรังค่ะ โรคต้อหินมุมปิดเฉียบพลันคือการที่มีภาวะของความดันตาขึ้นสูงอย่างฉับพลัน ส่งผลให้คนไข้มีอาการคลื่นไส้อาเจียน ปวดตา ตาแดง ตามัวลง มีกระจกตาขุ่น และเห็นแสงรุ้งรอบดวงไฟได้ค่ะ ต้อหินชนิดมุมตาปิดแบบเรื้อรัง คือเป็นภาวะที่มีความดันตาค่อยๆสูงค่ะ คนไข้ในกลุ่มนี้อาจจะมีอาการปวดตาเล็กน้อย หรือไม่มีอาการปวดตาก็เลยได้นะคะ แต่ว่าก็จะมีภาวะที่ความดันตาขึ้นสูง แล้วทำให้การมองเห็นลดลงได้ค่ะ ปัจจัยเสี่ยงในการเกิดโรคต้อหินนะคะ หนึ่ง มีอายุที่มากกว่า สี่สิบ ปีขึ้นไปค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในคนอายุน้อยก็มีโอกาสเกิดต้อหินได้นะคะ แต่จะเจอในกลุ่มที่น้อยกว่าค่ะ สอง เจอในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย และ สาม เจอในเชื้อชาติของคนผิวเหลือง ผิวคล้ำ และผิวดำนะคะ สี่ ผู้ป่วยที่มีโครงสร้างทางลูกตาที่ผิดปกติ เช่น มีปัญหาเรื่องของกระจกตาบาง ห้า มีประวัติในครอบครัวมีญาติสายตรงเป็นต้อหิน หก ในผู้ป่วยกลุ่มที่มีอุบัติเหตุกระทบกระเทือนทางตามาก่อน และ เจ็ด ในกลุ่มคนไข้ที่มีภาวะที่สายตาสั้นมากๆ หรือยาวมากๆ โดยเฉพาะในกลุ่มที่มีสายตาที่สั้นมากๆกว่า สี่ร้อย นอกจากนี้ในกลุ่มคนไข้ที่มีโรคประจำตัวเช่น เบาหวาน ความดัน ไขมัน ไมเกรน และภาวะนอนกรน ก็จะมีปัจจัยเสี่ยงค่ะ อาการแสดงของโรคต้อหินนะคะ ผู้ป่วยก็จะมาด้วยอาการ หนึ่ง ตามัวลงได้ค่ะ แต่ในกรณีที่ตามัวลงส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นคนไข้ในกลุ่มต้อหินที่เป็นค่อนข้างมากแล้ว สอง มีภาวะการมองเห็นที่แคบลง ลานสายตาจะเริ่มมองเห็นได้แคบลงมากขึ้น และ สาม ในกลุ่มคนไข้ที่มีอาการต้อหินเฉียบพลัน ก็จะมีอาการปวดตา ตาแดง มีอาการคลื่นไส้อาเจียน เห็นแสงรุ้งรอบดวงไฟ และมีเรื่องของกระจกตาขุ่นได้ค่ะ การรักษาในกลุ่มคนไข้ต้อหินนะคะ เราแบ่งการรักษาเป็นทั้งหมด สาม อย่างค่ะ หนึ่ง การรักษาด้วยยา ในการรักษาด้วยยาจะแบ่งเป็นทั้งยาหยอดตา แล้วก็ยารับประทาน และก็ยาฉีด โดยส่วนใหญ่ในคนไข้กลุ่มต้อหิน เราจะใช้เป็นยาหยอดตาค่ะ แต่ในคนไข้กรณีที่ความดันตาสูงมาก เราก็จะใช้เป็นยารับประทานหรือเป็นยาฉีด แต่การใช้ยารับประทานและยาฉีดเนี่ยเราจะใช้ในระยะเวลาที่สั้น เพื่อรอเวลาในการผ่าตัดค่ะ สอง การรักษาด้วยเลเซอร์ การรักษาด้วยเลเซอร์เราแบ่งเป็นในคนไข้ของกลุ่มต้อหินมุมเปิด และต้อหินมุมปิดนะคะ ในกลุ่มคนไข้ต้อหินมุมเปิด การยิงเลเซอร์เป็นการยิงเพื่อลดความดันตาลง ส่วนในกลุ่มของคนไข้ต้อหินมุมปิด การยิงเลเซอร์ เรายิงเพื่อเปิดมุมตาให้กว้าง เพื่อเป็นการป้องกันโรคภาวะต้อหินเฉียบพลัน และเป็นการรักษาภาวะต้อหินเฉียบพลันค่ะ การรักษาที่สามคือการรักษาด้วยการผ่าตัดนะคะ จะใช้ในกรณีที่การรักษาด้วยยาและเลเซอร์ไม่ได้ผล ทีนี้การผ่าตัดเนี่ยก็จะแบ่งเป็นการผ่าตัดด้วยการผ่าตัดทำทางระบายน้ำธรรมชาติ และการใส่ท่อ ซึ่งวิธีการผ่าตัดนั้นก็จะขึ้นอยู่กับการรักษาในคนไข้แต่ละคนค่ะ การเฝ้าระวังนะคะ ในกลุ่มคนไข้ที่มีอายุมากกว่า สี่สิบ ปีขึ้นไป ควรมาตรวจเช็คความดันลูกตา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มคนไข้ที่มีปัจจัยเสี่ยง เช่น มีประวัติครอบครัวมีญาติสายตรงเป็นต้อหิน มีประวัติเคยได้รับอุบัติเหตุกระแทกที่ตา หรือมีภาวะเรื่องของสายตาสั้นหรือยาวมากๆ ควรมาหมั่นเช็คเรื่องของความดันลูกตากันนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะโรคต้อหินตามมาค่ะและเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ จากคลินิกศูนย์แพทย์พัฒนา ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ